ของกินบ่กินมันเน่า ของเก่าละบ่เล่ามันลืม มาเด้อมาเด้อไผอยากได้ตำลึง มีประโยชน์มาก เหลือหลาย มาจ้า มาเอาไปกินซอยกันเด้อ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าน้องสาคนเก่าคนเดิม Hi everyone, how everyone doing? Hola, cómo estás? หนิงหาวสมาลาโคขวายข้ามสุขเสมอมันเสมอมันคือไหม ความเก็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มีเด้อพี่น้องสุขุสุคนบ้านเฮาพอกันอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าน้องสาริกาพลัดถิ่น จากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณเสียงแคนดินแดนบ้านเกิด มาเจอจรัสเซอร์เวอร์อยู่อเมริกานี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กระตั้งห่างหอยศอกมาหยังพี่น้องพาพี่น้องมาลงสวน เก็บผักหักสวนเบิ้ง พี่น้องผักตำนิน บ่ได้เก็บ มันก็แก่เบิดแล้วพี่น้องพุ่นน่ะขึ้นหมาก ขึ้นหมากขึ้นดอก มันกินบ่ทันบ่แม่นบ่ได้เก็บพี่น้อง คุณสามีก็เก็บซุมื้อ เพิ่นหังลิเอาแต่ใบเพิ่นบ่ตัดยอดลิเอาแต่ใบ เพิ่นเอาไป ต้มไปแกงมื้อนี้เพิ่นก็สิแกงจืดใส่หมูสับกุ้งสับ เพิ่นเตรียมไว้แล้วเพิ่นมาเก็บไปแล้วพี่น้อง เอ้า เลยออกมาพี่น้อง คือว่าอยู่เก็บผักตำนินแล้วคือเต็มอยู่คันนี้ มาเบิ่งพี่น้อง เต็มคือเก่าข้อยเลยที่ต้องมาเก็บเพิ่นเก็บไปแล้ว เต็มถาด หังบ่เก็บเอายอดเก็บเอาแต่ใบอ่อนๆ <laughs> ข้อยสิ ตัดท่อนยอดออก เพราะว่ามันสิได้เกิดยอดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ซั้นมันก็สิขึ้นแก่ขึ้นหยังพู้นน่ะ ดอกเบิ่งดูพี่น้อง งามบ่ มันแก่เบิดเด้พี่น้องพู้นน่ะ ขึ้นหมากคงหมากแดงหมากเขียว คือแบบว่า มันกินบ่ทันพี่น้อง มันหลายโพด ผู้ใดก็บ่มาเอา ฮ้องเฮียก แตกกระเซอผู้ใดเพิ่นก็บ่มาเก็บเพิ่นก็ มีแต่ว่าอยากได้เพิ่นก็บ่มาเก็บเอา พี่น้อง มันสิกินไหวบ่พี่น้องเอ้ยมาเก็บซอยข่อยเด้อ
งามพี่น้องเอ้ยมันถืกหมอก ยามมื้อเช้า
พี่น้องเอ้ย งามได้งามว่า แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง คุณสามีเก็บซุมื้อเพิ่นหั้งเก็บเอาแต่ใบ ใบอ่อนๆ ไปต้มไปแกง ข้อยมักตัดเอาเครือออกให้มันขึ้นใหม่ ก็บ่กินเครือคือเก่ากับเอาเข้าไปในบ้านกับไปลีเอาแต่ใบคือเก่านั่นแหละพี่น้อง <laughs> คุณสามีว่า เอา ไอ้หรือว่าอยู่สิกินเทิงเครืออยู่คือตัดมาเทิงเครือหั้นนี้เพิ่นว่า เพิ่นดูเขาถามเพิ่นต่อปาด งามบ่พี่น้องมาเก็บเอาซอยกันแหน่ เฮ้ยข้อยอ่อนซ้อนบ่มีไผมาเอา ขึ้นเป็นหนาเป็นเครือจั่งซี้แหละ เก็บง่ายง่ายพี่น้อง เนาะเป็นหนาเป็นหนาไป เฮาเก็บถือมันก็บ่ของบ่เคลียร์กันเด้พี่น้อง บ่คืออยู่บ้านเฮาบ้านเฮามันขึ้นธรรมชาตินำต้นไม้พี่น้อง พันกันอุ่นรุ่นอันนี้เฮาเฮ็ดข้างเอาให้มันก็ขึ้นเป็นแถวเป็นแนวมัน ตัดง่าย พู้นน่ะ เบิ่งดู งามบ่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บผักตำนินซอยข่อยแหน่ กินบ่ทันมันก็แก่แล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิปลูกพอได้เก็บกิน มันก็กายพี่น้อง กายเก็บกินล่ะ ทุกปีโอ้ยไปต้อนพี่ต้อนน้อง ปีนี้ข่อยคือว่ายากแท้พี่น้องยากแต่ว่าตอนข่อยมาเป็นครีเอเตอร์นี่พี่น้องบ่มีเวลา ที่เก็บสิไปฝากไปต้อนผู้ใด ผักบ่ผักกฐินก็จนแห้งคาต้นกินบ่ทัน บ่ได้เก็บไปต้อนไปฝากผู้ใด ไปเก็บไปแต่งวดเดียวพี่น้องงวดที่สองบ่ได้เก็บไปเลยข่อยยากคักยากว่าเก็บก็บ่แม่น นั่นเด้คุณสามีข่อย ข่อยก็มาเก็บออกคลิปอยู่ หนเดียวนี่ล่ะพี่น้อง ออกนั้นคุณสามีเก็บซุมื้อ เขาก็เก็บมากอกใส่กับไว้ตีผักกฐิน ข่อยหั้นบ่มัก เอาไปเก็บแล่นมาเก็บ แล่นออกไปเก็บ มาปอกกินเจ้าของ ใหม่ๆสดๆโลดบ่มัก มีแต่คุณหมอนาง ปอกเก็บ ใส่กล่องไว้ให้นาง ป๊าดพี่น้องมึงดู คักบ่ งามได้งามว่า งามคัก โอ้ยอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนผักตำนินพู้นน่ะแก่เบิดแล้วพี่น้องเป็นหมาก โอ้ บ่ได้เก็บแค่มื้อเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้องนี่แม่น3มื้อบ่ได้ออกมา มีแต่คุณสามีเก็บใบ3มื้อบ่ได้มามันก็เป็นดอกเป็นหมากจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าคุณสามีเก็บไปซุมื้อเพิ่นก็เลยบ่มีอาการ มาได้เก็บ บัดนี้ออกมาเบิ่งมันหลายคักโพดพี่น้อง ข้อยก็สิมาเก็บออก ให้พี่น้องเบิ่งซะ มันคักเนาะ สุสิอ้อมห้าวมันพี่น้องเอ้ย มันบ่ล้นกะตาข่อยซะบ่ เครื่องบินเขาก็มาตรวจตาซุมื้อพี่น้อง <laughs> เสียงเครื่องบิน มาตรวจตา มันหลาย โอ้ มันเว้าเล่นเด้อมันหลายอีหลีเด้อ โธ่มาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยผักตำนิน อเมริกา หลายคัก กินบ่ทันแก่เบิด เก็บง่ายๆเป็นหน้าเป็นหน้าไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันขึ้นง่ายให้เฮาง่าย มันบ่พันกันเฮาเฮ็ดข้างให้มันเนาะ เห็นบ่พี่น้อง คันเฮาเฮ็ดข้างให้มันแล้วมันขึ้นง่ายมันบ่พันกันเก็บง่ายตัดง่าย ก็คือธรรมชาติบ้านเฮามันขึ้นนำต้นไม้โอ้ มันยากพี่น้องเอ้ย เอาลงเทิงเครือใหญ่ติจั่งเก็บได้อยู่บ้านเฮา เครือใหญ่ก็พากันเอามาเต้นเชือกต่อพี่น้องแต่กี้ สมัยข้อยเป็นเด็กน้อย ผู้สาวผู้บ่าวเพิ่นเล่นบักเต้นคือเต้นเครือเนาะเพิ่นเอาเครือผักตำนินนี่แหละพี่น้องมาเต้น โอ้ มันหลายคักแท้ พี่น้องเอ้ยมากินซอยไปเด้อ พู้นน่ะ งาม โอ้ยสิล้นกะตาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลายคักบ่จักคำสิเก็บ คักบ่ โอ้ เบิ่ง พี่น้อง ล้นกะตาบ่พวกเจ้าว่า เป็นจั่งใดพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวันนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็น2มื้อบ่ได้ลงมาตัดพี่น้อง คุณสามีก็มีแต่เก็บไป คักบ่พี่น้อง ลงสวนก็ได้เก็บผัก ได้ของมากินและเต็มกะตาเต็มกะตา คุณสามีค่อยว่าค่อยว่าสิเก็บเอาอีหยังกะดอกกะเดือ เก็บออกให้มันปงต่อพอมึงเอ้ย เป็นไหนคุณผู้ชม วันนี้ พอแค่นี้ก่อนพี่น้อง มันบ่ทันได้เบิดบ่สิ้นสุดแค่นี้ดอก เครือผักตำนิน สิจักหน่อยสิมาเก็บหมากแดงเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ ลงสวน ก็ได้ของมากิน ชีวิตเราอยู่เรียบง่ายสองเท่าในอเมริกา ชีวิตของเรามันอยู่เรียบง่ายปลูกผักปลูกผักตามรั้วตามสวน ได้เก็บได้กิน ก็เป็นสุขใจ ความสุขอยู่ที่ไหน มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ไม่ไกล มันอยู่ไม่ไกล มันอยู่ตรงในหัวใจของเรา ความสุขอยู่ที่ใจใช่ที่ใคร เป็นยังไงคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมาลงสวน มื้อนี้เก็บแต่ผักตำนินก่อนมันเต็มกระตาแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจกันคนไกลบ้านเรา ชีวิตอยู่แบบเรียบง่ายแบบชนบทบ้านนอกธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง ถึงว่า เฮาสิอยู่ต่างแดนเฮาก็มีผักบ้านๆเฮากินเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ ขอบคุณหลายๆในมาลัยน้ำใจทุก love ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ I would like to say thank you for all your support. Thank you for watching. อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนาน คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง หวังสิ่งใดขอให้ได้ดังหวัง อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี น้องสาวคนนี้บ่แม่นเศรษฐี แต่เป็นคนดีมีน้ำใจ รับไมตรีดวงใจน้อยๆ น้องสาไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โชคหายอย่าได้มาพาน มารหายอย่าได้มากำกาย บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ I wish everyone healthy and success. Get everything you want that your heart desire. รักนะคะทุกคน Love you. แล้วพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ Bye bye. See you guys next time.